ครับ Burin Journey ในวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่บริษัท Yggdrasil Group นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับการทำเกมที่ถือว่าเป็นฝีมือคนไทย แล้วก็ประสบความสำเร็จโด่งดังไปทั่วโลกนะครับโดยเกมนี้ออกมาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นั่นก็คือเกมที่มีชื่อว่า Home Sweet Home นั่นเองนะครับเชื่อว่าเกมเมอร์หลายๆคนก็คงจะเคยลองความหลอนของเกมนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับมาในปีนี้ทาง Yggdrasil Group นั้นนะครับเขาก็ได้มีการเปิดตัว episode ที่สองของ Home Sweet Home และในวันนี้นี่แหละนะครับเราก็จะมาพูดคุยกันถึงรายละเอียดการพัฒนาเกมจาก episode ที่หนึ่งมาสู่ episode ที่สอง จะเรียนรู้จากความสำเร็จนะครับใน episode แรกนั้นเขาจะทำเกม episode ที่สองออกมาได้หลอนหรือน่ากลัวหรือทำให้เราได้ตื่นเต้นมากน้อยขนาดไหนมาติดตามกันในช่วงเวลาของ Burin Journey วันนี้ครับ
มันไม่มีประเทศไหนหรอกทำแล้วมันได้เข้าถึงความเป็นไทยได้กับตัวเราเองทำที่เลือกทำเกมผีหนึ่งเกมผีเนี่ยมันทำง่าย กว่าเกมประเภทอื่นๆ ไม่จำเป็นต้องต้องใช้โมเดลอะไรมากมายไม่เหมือนกับการทำแบบโอ้โหเป็นหมู่บ้านเป็นเป็นป่าใหญ่ๆหรือเป็นเมืองอะไรพวกนั้นมันต้องใช้จำนวนของโมเดลเยอะมากนะครับ ข้อที่สองนะก็คือหนังผีของไทยเนี่ยค่อนข้างเป็นที่ ได้รับการยอมรับในระดับสากลนะครับโดยเฉพาะเกมเกมผีไทยเนี่ยในระดับสากลเนี่ยมันก็ยังไม่เคยเห็น นะครับ ปัจจุบันเป็นขั้นตอนของการ ปรับปรุงนะครับปรับปรุงแก้ไขปัญหาต่างๆที่อยู่ในตัวเกมแล้วก็ ปรับในเรื่องของ performance ต่างๆเพื่อให้มัน เล่นได้ลื่นไหลมากที่สุดนะครับเพื่อให้ไม่เกิดปัญหาแบบภาคที่แล้วนะครับ อี พี ที่สองเนี่ย ถูก develop ปรับเปลี่ยนไปตาม เสียงของแฟนๆเกม เสียงของคนที่ได้เล่น คอมเมนต์ต่างๆนะครับ เพื่อให้มันเป็นเกมที่สามารถตอบโจทย์ผู้เล่นได้มากขึ้นไปกว่าเดิมนะครับ ที่แตกต่างกันไปมากๆก็คง มีเสียงเรียกร้องให้อยากให้มันมีระบบที่ ไม่ได้เพียงแค่วิ่งหนีอย่างเดียวนะครับ ก็เลยเริ่มมีการ ต่อสู้กับผีขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งแน่นอน ไสยศาสตร์ของไทยเนี่ยก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เอาไว้เล่นสนุกกับผีได้ไม่ใช่น้อยนะครับ ก็มีกิมมิคอะไรค่อนข้างเยอะ จากนั้นก็จะมีเรื่อง save ที่ไกลเกินไปนะครับ save ซึ่งเป็น auto save ที่เราที่เรามีเป็น checkpoint ไว้ให้ เมื่อเล่นแล้วมันตายบ่อยๆ มันก็หัวร้อนได้เหมือนกันเวลาเจอแบบว่า save ไกลๆอย่างเงี้ย ซึ่งทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเลือกที่จะดูแลตัวเองได้ มากขึ้นนะครับ เวลาเขาลืม save หรืออะไรก็ต้องโทษตัวเองแล้วกัน ว่าฉันพลาดไปอะไรพวกนั้นนะครับ
และตอนนี้นะครับเราจะมา test เวอร์ชัน demo ของ Home Sweet Home Episode ทู กันนะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชันต่อภาคต่อนะครับ จาก episode แรกที่เราเมื่อสักครู่ได้ลองแบบ วี อาร์ นั่นเองนะครับ เรามาดูกันว่าจะน่ากลัวแล้วก็ตื่นเต้นมากน้อยขนาดไหนครับ สถิติวงการเกมของทั่วโลกนะครับ ในปี สองพันสิบแปด จาก Newzoo นะครับเขาสำรวจนะครับว่าตลาดเกมที่ใหญ่ที่สุดในโลกในตอนนี้นะครับ ก็คือประเทศจีนนั่นเองนะครับ ซึ่งมี ยอดการตลาดเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐ รองลงมาก็คือสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ ก็ยอดการตลาดนะครับอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบหก เหรียญสหรัฐ ส่วนในตลาดของไทยเองอยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของโลกนะครับ โดยมีมูลค่าทั้งหมด ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสอง ล้านเหรียญสหรัฐ หรืออยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทนั่นเองครับ
จริงๆแล้วเกมไม่ใช่ปัญหาในในสังคมนะครับ แต่การไม่มีเวลาให้หรือการไม่สนใจบุตรหลาน นั่นแหละคือปัญหาของสังคมจริงๆนะครับ ผมโตมากับการเล่นเกมมาตลอดทั้งชีวิต แต่ผมเล่นเกมในสายตาของพ่อแม่แล้วก็ผู้ปกครองของผมนะครับ เขาคอยบอกว่า อันนี้คือไม่ดี อันนี้คือรุนแรงนะอย่างน้อยเราเล่นอยู่เนี่ย เราอาจจะสนุกกับมันแต่เราก็รู้ว่าอันนี้อยู่ในเกมมันเราทำได้ มันรุนแรงได้ แต่ถ้าเกิดมาอยู่ในชีวิตจริงเนี่ยเราทำไม่ได้ อะไรพวกนี้มันเกิดจากการปลูกฝังของผู้ปกครองเป็นอันดับสำคัญเลยครับ แต่ไม่ใช่พอเราไม่มีเวลาให้เราก็โยนมือถือไปให้เด็ก เราก็โยนเกมคอมพิวเตอร์ไปให้เด็ก แล้วเขาก็จะไม่มีสังคม ไม่มีการเรียนรู้ ทางด้านปฏิสัมพันธ์กับผู้คนต่างๆ นั่นคือเป็นผลเสียกับเขาในอนาคต แล้วสุดท้ายคุณก็จะไปโทษในสิ่งที่คุณโยนไปให้นั่นก็คือเกม ทั้งๆที่คุณนั่นแหละเป็นคนโยนมันไปให้เขาเอง ถ้าอยากให้ประเทศมันมีความพัฒนาที่ที่ยั่งยืนจริงๆเนี่ยคือเราเองเนี่ยต้องเป็นผู้จัดจำหน่าย ไม่ใช่เป็นผู้ซื้อมาจำหน่าย นะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเป็นผู้จัดจำหน่ายเราจะเกิดการพัฒนาขึ้นเราจะเกิดการมีอาชีพเกิดขึ้น นะครับเกิดการได้ทำได้เรียนรู้นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยมันคือการซื้อเกมมาจัดจำหน่ายในประเทศนะครับถ้าเราเอาเงินหรือว่ามาสนับสนุนกับผู้พัฒนาเกมแล้วขายแล้วส่งออกไปขายในระดับโลกเหมือนอย่างที่เราทำอย่างที่ Home Sweet Home พยายามทำเนี่ยคือเราสามารถ ได้รายได้จากทั่วโลกเข้ามาแล้วก็เสริมสร้างให้เศรษฐกิจของไทยเนี่ย เข้มแข็งมากขึ้นนะครับ หรือแม้แต่ถ้าเราสร้างหรือออกแบบ e-sport เกมของเราขึ้นมาเอง แล้วสามารถทำให้เกิดการดังหรือว่าเกิดติดตลาดในระดับโลกได้เนี่ยมันก็จะสามารถเป็นเม็ดเงินอีกมากมายเลย ที่ไหลกลับเข้ามาในประเทศได้ ตระหนักถึง คุณค่าแล้วก็มันสมองของคนไทยด้วยกันเองว่า มันไปได้ไกลขนาดไหนถ้าทุกคนให้การสนับสนุนแล้วก็ยอมรับมันนะครับมันสามารถไปได้อีกเยอะเลย